สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BOSS STYLE Channel วันนี้เราก็จะมาใส่ชุด ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ กันครับผม เป็นชุดที่ผมซื้อมาเพื่อจะใช้ในสนาม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการติดตั้งนั้นมันจะยากไหม เพราะว่าผมสั่งมาก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้พอดีไหม ตอนแรกกะจะเอาชุดแฟริ่งชุดหน้าแบบนี้เลยปีนี้เลย แต่พอดีพอสั่งไปแล้วก็ไม่ได้ ได้ชุดหน้าตัว R มา แต่เขาว่าชุดหน้าตัวนี้มันเป็นชุดหน้าหน้าแบบตัว R แต่ตรงรุ่นของตัว F ก็คนเขาก็ใช้กันเยอะแล้วล่ะ ชุดหน้าชุดเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยว่ามันจะยุ่งยากไหมว่าจะต้องทำยังไงซื้อมาแล้วเผื่อคนเขาอยากจะใส่ชุดนี้ ว่าจะต้องเริ่มทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูชุดแฟริ่งกันก่อนเลยว่าชุดแฟริ่งที่ผมสั่งมาหน้าตาเป็นยังไง แล้วใส่ยากไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน เดี๋ยวพาไปดูชุดแฟริ่งก่อน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no.
นี่เลยครับชุดแฟริ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่งานดิบดิบเพียวๆดูผมว่าติดตั้งเองอะไม่น่ายาก แต่ว่าเขาไม่ได้เจาะรูอะไรมาเลยนะ เนี่ยรูอะไรไม่ได้เจาะเลยเนี่ย เราต้องมานั่งเจาะเองใหม่หมดเลย มันเป็นงานดิบ ผมกะจะแบบใช้ไว้ลงสนามอะคือล้มมาก็สบายใจไม่โดนชุดแท้ <coughs> เนี่ยไม่มีรูนุ่มรูน็อตเลยดู ต้องเจาะเองหมดเลย ชิวก็ต้องมานั่งเจาะเอง ถ้าใครทำสีด้วยเนี่ย ทำสีเองด้วยนะ บอกเลย เหนื่อย เหนื่อยมาก น่าจะแบบมือแตกกันเลยทีเดียว ดูสภาพผิวงาน ถ้าใครคิดแบบประหยัดงบนะ แล้วก็มีฝีมือนั่งทำสี อือหือ เหนื่อยโป้เนี่ยแหละ แต่ชุดนี้ผม install เข้ากับตัวรถเสร็จ ผมก็กะว่าจะส่งร้านทำสีเลย คงไม่มานั่งทำเอง น่าจะปวดหัวเอาเรื่อง โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งเลยว่ามันจะยุ่งยากแค่ไหน ว่ามันต้องเจาะยังไงบ้าง อันนี้ครั้งแรกเลย เดี๋ยวผมจะลุยแบบสุ่มเอาเลย อาจจะใช้เวลานิดนึงปะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
A few minutes later.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and Watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it. Come and get it. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. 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 Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it.
ตอนนี้ก็หาจุดยึดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เจองานยากเลย เราก็มาแล้วชี้จุดคร่าวๆ นี่มันก็จะมีปัญหาตรงที่แบบแฟริ่งอ้าบ้าง เข้าไม่สนิทบ้าง นี่รูน็อตไม่ตรงบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวไอ้เนี่ยผมยังหาวิธีก่อนจะยึดยังไงเนี่ย ยังโยกเยกอยู่เลย โอ้โห แล้วถ้าเกิดไปทำสีนี่รับรองไม่ต้องพูดถึง แม่งคงเข้าไม่ได้เลยรูที่ mark mark ไว้ คือแม่งตึงมือมากขนาดนี่ยังไม่ทำสียังตึงมือเลย ต่อไปก็เหลือเจาะใส่ชิวเรียบร้อยแล้วก็ส่งทำสี แต่เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะส่งทำสีดีหรือเปล่า นี่ขนาดไม่ส่งทำสีมันยังตึงๆมือเลย ถ้าไปทำสีมาจุดที่ mark ไว้น่าจะเอาเอาไม่เข้าแน่เลย อืม อย่างว่าเนาะมันเป็น fairing fiber และอีกอย่างน่าจะเป็นตัวก๊อปจากของอเกษมด้วย ของอเกษมนี่น่าจะแบบเข้ารูปเลย แต่ผมติดต่ออเกษมไม่ได้ แกไม่ตอบเฟซตอบอะไรก็เลยแบบ อ่ะ ตัวนี้กับตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จบจากตรงนี้ก็จะส่งทำสี แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามตอนทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันอีกรอบนึงนี่แล้วดูท้าย ท้ายจะหาจุดยึดก่อน ว่าจะยึดยังไงให้มันแน่นๆ อืมดูรอบๆ พอรับได้อะดูท้ายดูท้าย อืม ท้ายก็จะฟิลประมาณนี้ เดี๋ยวก็ถอดแกะ mark อะไรเสร็จแล้ว หาจุดยึดเสร็จแล้วก็ถอดแกะส่งทำสี
A few minutes later.
เนี่ยนะอกสนามโดยแท้อกเลยอ่ะ
อ้าว ช่างมารับงานสีแล้ว
มารับงานสีครับ
กี่วันครับ
เจ็ดวันนะ
ไหนพูดตามความจริงงานเป็นไง
อืมเงียบครับ
เหี้ยครับ
เดี๋ยวเอาแบบสีพองๆแบบลุยๆคือนิ้วปาดทีเดียวออกเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ตัวตัวงานเป็นไง ช่างเห็นแล้วตัวงานเป็นไง
เครียด
เครียดเลย
เครียด ขัดยาว ขัดยาวๆบอกเลยสองวันสองคืน
มึงอย่า มึงอย่าเรียกเหี้ย
ไม่ไม่มิกกี้เคยเห็นเขาทำคาตานะไหมเขาหักไอเหล็กฮามาฮากาเน่อะเออนี่เหมือนกัน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเขาเรียกว่า เอ่อ
อ๋อ
เลย
ปานีตปานีตงานปานีต
ขัดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยปานีต
งานเหนื่อยเนาะ
ดูงานนี่ดูเนื้องาน
อ่ะดูเนื้องานอ่ะอ่ะวิจารณ์ได้หน่อย
เห็นนะเป็นเป็นแบบอย่างนี้เลย ก็ตามราคาเขานะ
เออว่ะ
เออ
เราเก็บตังค์ซื้อของ
เราเก็บตังค์เพิ่มอีกหนึ่งเราก็จะได้ของดีกว่านี้
อีก เออ แต่พี่ในมุมมองพี่ที่ซื้อ คิดว่ามันไปเออ
เราเอาไปล้มเฉยๆถ้าเกิดเราเอาไปใส่สวยก็
อีกแบบดีกว่าเออ
ไม่แนะนำ ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดเรา
อย่างนี้มันพร้อมล้มเนาะ
อืม อันนี้คือเราไปในสนามคือเราแบบ แบบเอาไปล้มโดยโดยเฉพาะเลยอ่ะ เนี่ย
เออ
ล้มเสร็จก็ช่างแม่ง
เออ เชื่อมได้ช่างมัน ไปเบิกไปเบิกของศูนย์เนี่ยไอชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งก็
อืม
หลายตังค์แล้ว
หลายพันแล้วอ่ะ หลายพันแล้ว
เออ
ไม่ถึงหมื่นอาจอาจจะเกือบเกือบเกือบหมื่นอ่าต่อชิ้นเราทั้งฝั่งไม่มีกี่ชิ้น
เกือบ แม่ง
เดี๋ยวรอเจ็ดวันเนาะประมาณนี้
เจ็ดวันครับ นี่
สั่งตัว F ได้ตัว R เอาดิ
สั่ง F ได้ R
รอเดี๋ยวรอชม เดี๋ยวใครสนใจติดต่อได้ที่ร้าน
ตั้งเบนซ์เซอร์วิสครับ รับทำสีรถยนต์นะ
เย้
นี่ มีเฟซปะ
ไม่มีครับ งานลูกค้าปากต่อปาก
อ๋อ งั้นพี่ให้เฟซเราไปเลยนะ
อ่าครับผมเฟซภูชิตจิตสังครับ
โอเค
แปะไว้ใต้ description
อ่าได้ ได้เลย
A few minutes later.
ไม่ได้ใส่แล้วไงผมเลยว่า
เออ ไม่ได้ใส่ มาแล้วจ้ะ ชุดสี
หนีอก
เยี่ย อ่ะอ่ะเดี๋ยวทยอยวางก่อน ทยอยวาง แล้วเดี๋ยวเราสัมภาษณ์การทำงานของเขากันอีกที เดี๋ยวรอช่วยขนก่อน มา เป็นไงบ้าง งาน
หินเลยอะพี่
งานหินใช่ไหม
ใช่ มันเป็นไฟเบอร์แล้วเวลาบางจุดมันโป่งแล้วมันไม่เรียบอะเวลาเราพ่นไปเนี่ยว่ามันจะไม่ค่อยเกาะมันจะเป็นเม็ดอย่างเงี้ย
ไหนไหน อ่ะ
อันนี้คือพ่นสุดๆละ
แต่เป็น อันนี้คือ อันนี้คือตรงที่ไม่เน้นมากปะ
ใช่ไม่เน้นมาก นี่
เพราะมันเป็นอกเนาะ
นี่ดูหน้า
อันนี้
กว่าจะได้ขนาดนี้
ตรงหน้าโอ้แต่ว่ายากจริงนะ ผมว่ายากอ่ะอธิบายดีกว่า
ยากพี่
อธิบายเดี๋ยวเขาไม่เห็นภาพ อ่ะเป็นคนทำสี อ่ะ
เอาเริ่มจากไหนอะตั้งแต่อันเริ่มต้นเลยนะพี่ขัด ตั้งแต่ขัดเลย
รัดรัดพอว่ามันแบบประมาณไหน เพราะว่าคงพูดยาวไม่ได้หรอก
อืม
เอารัดรัด
อย่างแรกเลยไองานมาคือมันจะเป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อไฟเบอร์อะมันเนื้อนอกมันอะมันเป็นแบบ มันเหมือนพลาสติกใสๆขาวๆอะมันเป็นรอยเป็นรอยเป็นรอยมาเยอะๆแล้วบางที่เขาโปะมาเป็นบวมๆบวมๆอย่างนี้ไงพี่
อืม เออเขาเขาคงเห็นอืม
บางที่ก็บางบางที่ก็หนา
อืม
ไอ้ไอ้หนาไม่เท่าไหร่ บางเลยแหละพี่เราลูบไปใช่ไหมมันพอง มันพองแล้วเราก็ต้องแงะออกแซะออกเอามีดโป๊ะอะพี่แซะออกแล้วก็คือ
อ่ะ อันนี้ชิ้นชิ้นไหนเฮียสุดนะ ชิ้นไหนทำเฮียสุด ชิ้นชิ้นหน้าเหรอ
เออพี่
ยากสุดเลยใช่ปะ
เออไปวันแรกนะถึงบ้านเนี่ยผม
เพราะใครใครเห็นคลิปตอนแรกนะ โอ้ยไอตรงนี้แม่งแบบ แล้วแล้วตอนก่อนทำสีอ่ะ ตรงเนี้ยแม่งจะแบบ โอ้โห เห็นแล้ว เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเลยพี่เนี่ย
โอ้แต่ ดูดูทำเนียนได้ขนาดนี้ ผมโอเคแล้ว
นี่ไปหาติ๊กเกอร์ลงเอาก็สวยแล้วพ่อผมบอกว่ามันดำมันเรียบไปแกบอกว่าหาติ๊กเกอร์ลงซะ
สวย เออสวย อืมอืม
ตรงนี้ไปวันแรกเลยนี่หลุดเป็นหลุดเป็นชิ้นเลย
หลุดเลยใช่ไหม
โป่งมันมันโป่งอ่ะพี่เวลาเรา เอานิ้วจิกจิกไปคือมันเป็นนุ่มๆไหมเราจิกไปปุ๊บมันแตกปุ๊บเราก็ต้องแงะออกตรงนี้ก็
อืม
ขึ้นรูปใหม่ขึ้นสันใหม่เลยตรงนี้ขัดไปปุ๊บมันก็ลอกเหมือนในตรงนี้แล้วมันก็หลุดเหลือแต่เนื้อไฟเบอร์ข้างใน
อืม อืม
มันไม่เข้ากันก็ต้องขึ้นสีโป๊ใหม่
เหนื่อยไหมถ้าถ้ามีชุดรับไหม
รับได้แต่ใช้เวลา
<laughs> อ๋อใช้เวลาใช่ไหม
ใช่ครับใช้เวลาเยอะมาก นี่ชิ้นแล้วก็จะ หนักๆหน่อยก็จะชิ้นนี้รอยค่อนข้างเยอะนี่ตรงนี้ยังตรงนี้เห็นไหมมันยังเป็นหลุมอยู่เลยเนี่ยใช่เนี่ย
ยังยังมีบ้างใช่ไหม อืม
ยังนี้ยังเป็นหลุมหลุมหลุมเลย โป๊กี่ทีกี่ทีขัดกี่ทีมันก็ไม่จบสักที
อืม เหนื่อยใช่ไหม
ก็เลยเออ พอเลยพ่น เพราะตรงนี้ไม่ได้เน้นมากแล้วจะเน้นชิ้นหน้ากับชิ้นข้างที่ว่ามันโชว์เยอะๆเลย
อืม
เรียบเลยเห็นไหม
อืมอันนี้สวย
มองว่า
แต่ที่จริง ได้เท่านี้โอเคแล้วนะพี่ว่าพี่รับได้รับได้
โอเคแล้วขัดถ้าเกิดได้ขัด สอง เค อีกหน่อยคือเงาวับเหมือนพวกรถปกติเลย
อืม พี่รับได้เลยโอเคเดี๋ยวเราประกอบแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนใส่เสร็จอีกทีโอเคครับผม
ประกอบ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never
ร้อยครับกับการใส่ชุด เอ่อ ซี บี หกห้าศูนย์ F Fairing สนามตรงรุ่นนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยตอนแรกผมกะจะไม่ทำสีด้วย ก็คือกะจะเป็นงานดิบสีขาวๆแบบตอนแรกเพราะมันเอาไปลงสนาม เผื่อมันเกิดอุบัติเหตุเผื่อล้มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไปแต่งสีทำสีทำเบาะอะไรเยอะมันก็เป็นต้นทุนเราล้มไปมันก็ต้องเสียหายหมดเราก็ต้องมานั่งไล่เก็บใหม่แต่นี่ก็คือแบบอยากจะลองทำเป็น อยากจะลองดูว่า มันจะเป็นยังไง คือความสวยถ้าเวลาทำสีอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออยากอยากลองดูอ่ะอยากลองให้มันสวยด้วยอ่ะใจก็อยากให้มันสวยเนาะแต่ก็รู้ว่ามันใช้แบบมันต้องเป็นรถที่เอาไปใช้ในสนามอ่ะก็เลยแบบลองดูอ่ะไม่เป็นไรครั้งหนึ่งถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาก็ ค่อยว่ากันละกันแล้วก็พยายามอย่าให้มันเกิดละกันก็โดยรวมแล้วก็ ผมก็ยังไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะเพราะดูนี่ มันยังยังมีความห่าง ของแฟริ่ง ห่างห่างก็ค่อนข้างจะห่าง ห่างเยอะนิดนึงเนี่ยห่างแบบ อ้า นิ้วก้อยเข้าไปได้ feel ประมาณนี้นิดนึง โดยรวมก็จะมีตรงนี้นี้ด้วยนิดนึง ท่อติดอันนี้ผม มาเจอทีหลังนะก่อน ตอนทำสียังไม่ค่อยเห็นไงแต่พอทำสีเสร็จแล้วมาเห็นก็เลยมาตัด ตัดตรงตรงนี้ออกตอนทำสีเสร็จมันก็เลยจะเป็นแหว่งๆอย่างนี้นิดนึงเสียดายน่าจะเห็นก่อนจะได้ตัดก่อน มาตัดท้าย ส่วนท้าย ก็โอเคสวยงาม แน่นนิดนึงตรงนี้ผมจะไม่ติดตีนตุ๊กแกเผื่อเวลามันยุบเพราะว่ามันไม่ค่อยพอดีไง พอความไม่พอดีแล้วพอไปติดเหมือนฝืนเนี่ยเดี๋ยวกลัวมันแตกก็เลยไม่ติดปล่อยให้มันอ้าไป ก็โอเคแข็งเบาะก็ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเบาะสนามเนาะไม่ต้องการอะไรมากไม่ต้องการความ นิ่มความสบาย ด้านท้ายก็ดูเข้ารูปสวยงามผ่าน โอเค ตรงนี้ก็จะอ้านิดหนึ่งนี่เห็นนะ เนี่ย แต่ผมก็ไม่ติดนะพวกที่เป็นตีนตุ๊กกลมตุ๊กแกไม่ติดเพื่อให้มันห้อยตัวได้เผื่อมันมีกฎเกิดอะไร โอเคครับโดยรวมก็ประมาณนี้ สวยงาม ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ BOSS STYLE Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it.